What a lovely, lovely day.
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Dragon Gamer นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนชื่อเท่ๆนะครับตามปกคลิปเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนแบบละเอียดนะครับผมก็สำหรับคนไหนที่มีปัญหานะครับ ในการอยากเปลี่ยนชื่อสวยๆเหมือนช่องดังๆเขาแต่ทำไม่ได้นะครับ กดทำตามคลิปที่มีคนอื่นเขาสอนแล้วมัน Copy ไม่ได้นะครับโอเคคลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวผมจะสอนให้อย่างละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับกดเข้าไป ที่เปลี่ยนชื่อ นี่เห็นไหมครับ จะมีตรงเปลี่ยนชื่อ แบบนี้แล้วก็ ตรงเปลี่ยนชื่อทีมนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนแบบละเอียดนะครับให้เพื่อนๆนะครับ กดออกไป กดออกไปก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ที่ช่องหน้าช่อง YouTube ของผมนะครับผมนี่เป็นช่องผมนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามผมไว้นะครับผม โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะทิ้ง อิโมจิไว้ด้านล่างนะครับตรงคำอธิบายมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆมาเลือกเอานะครับ แน่นอนนะครับว่า มันไม่สามารถกด Copy ได้แน่นอนครับในตรงนี้เพื่อนๆต้อง กดคำว่าแชร์นะครับ คำว่าแชร์แล้วก็คัดลอกลิงก์ คัดลอกลิงก์นะครับแล้วกดออกไป กดไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็กดวาง กดวางลิงก์นะครับ ไม่ใช่ กดวางลิงก์ โอเคนะครับให้เพื่อนกดไป โอเคนะครับมันมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าหน้าตาของ แบบนี้นะครับหน้าตาช่อง YouTube ของผมนะครับหลายคนมีปัญหานะครับเรื่องการ กด Copy ไม่ได้นะครับผม ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับกดคลิกเข้าไป นี่ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปที่แสดง เพิ่มเติมนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนขยายดู เพื่อนๆอยากได้ อี พี อันไหนหรืออยากได้อันใดมันจะเป็นนี่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมให้เพื่อนกดคลิก กดคลิกลากไปนะครับ ลากไปแล้วก็กดคัดลอกอย่างนี้นะครับให้เพื่อนกดออกเลยนะครับกดออก กดออกไปแล้วก็กดตรงนี้ ชึบ มันจะขึ้นมา แบบนี้นะให้เพื่อนเลื่อน เลื่อนหาที่ เป็น เปจของเรานะครับ กดคลิกเข้าไป โอเคนะครับเมื่อเพื่อนเข้ามาหน้านี้นะครับให้เพื่อนกดคลิกเข้าไปที่รายชื่อนะครับขึ้นมาแบบนี้ ให้เพื่อน กดแบบนี้นะครับ ติ๊ก มันก็จะมันมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะให้เพื่อนกด วางไปเลยนะครับวางอัตโนมัติไปเลยนะครับแล้วก็กดบันทึก โอเคไหมครับ GP มันก็จะขึ้นแล้วตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ทำได้ทั้งชื่อทีมแล้วก็ ชื่อของเรานะครับแต่จะไม่สามารถทำไอ้ชื่อตรงนี้ได้นะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเคให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สองอิโมจิก็ให้เพื่อนๆกด กดกลับไปนะครับเพราะว่ามันจะไม่สามารถบันทึกทีเดียวได้นะครับ กดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ กด ภาพพึบขึ้นมาใหม่ให้กด ไปที่ Google Chrome เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาหน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเหมือนเดิมครับผม กดคลิกเข้าไปที่ นี่เหมือนเดิมนะครับ ก็กดเลื่อนที่จะ Copy นะครับ ต้องต้องย้ำว่าให้ Copy ทีละ ทีละอันนะครับเพราะว่ามันจะไม่สามารถ Copy ได้หมดนะครับ ลองลองทองนี้นะครับนี่ให้เพื่อนคัดลอกทีละอันนะครับแล้วก็กด คลิปอย่างนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ เปสเหมือนเดิม แค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนชื่อของเรานะครับ ต้องย้ำนะครับว่าให้ให้กด Copy ทีละตัวเปลี่ยนทีละตัวนะครับมันจะไม่สามารถ Copy ครั้งเดียว ได้นะครับผมก็ถ้าคนไหนหลงเข้ามานะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ